สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ พี่น้องจะทามาทำต้มจับฉ่ายนะคะ พี่น้องต้มจับฉ่ายมื้อนี้ค่ะ พี่น้องสบ่ได้เน้นอิหยังมากมายค่ะ จะเอาเท่าที่มีในบ้านนะคะ พี่น้องผักก็จะมีผักกวางตุ้งค่ะผักกาดขาวกะหล่ำปีนะคะ พี่น้องแล้วก็หัวไชเท้าค่ะ จะขาดใบขึ้นช่ายค่ะ พี่น้องบ่มีค่ะ พี่น้องมันถ้าบ่มีก็บ่แซ่บปานใดดอกค่ะ มันจะมีความหอมนะคะ พี่น้องแต่ว่าเราก็เอาเท่าที่มีค่ะแล้วก็กระเทียมสับแล้วก็น่องไก่ค่ะ พี่น้องนะคะก็บ่มีเต้าหู้นำค่ะ เป็นเมนูแบบว่า <coughs> เอาเท่าที่มีในบ้านนะคะ พี่น้องโอเคขอโทษขออภัยหลายระคายคอค่ะ พี่น้องมาค่ะก่อนอื่นค่ะนำน่องไก่ค่ะ พี่น้องลงไปทอดกันค่ะนี่ค่ะน่องไก่นี่ทอดให้แค่พอเหลืองซื่อๆเด้อค่ะ พี่น้องพอให้หนังมันสุกไฟซื่อๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาแบบสดๆเลยนะมันจะเปื่อยเร็วค่ะ พี่น้องนะคะก็เลยจำเป็นต้องเอาแค่พอเหลืองค่ะพอทอดไก่เริ่มเหลืองสักนี่ค่ะ พี่น้องตักผักขึ้นไว้ค่ะ แล้วเราก็เอากระเทียมลงไปค่ะนี่ค่ะผัดผักที่เหลือนะคะ พี่น้องเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะสำหรับการเฮ็ดต้มจับฉ่ายนะคะพี่น้องอยากให้แซ่บนะคะ ให้ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ พี่น้องซึ่งพวกเฮาก็บ่ค่อยมีปานใดดอกค่ะ พี่น้องเพราะว่ามันใส่ประโยชน์ได้น้อยนะคะก็เลยอาจจะเอาเป็นน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะเอาเท่าที่เฮามีเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้จะเน้นสิ่งที่เฮามีในบ้านค่ะจะบ่เอาหยังแปลกปลอมปานใดนะคะ พี่น้องเท่าที่เฮามีแล้วก็เท่าที่เฮาสามารถเฮ็ดกินได้นะคะ พี่น้องเอาละค่ะพอกระเทียมเริ่มเหลืองหอมค่ะแล้วก็ใส่ผักลงไปปกติอะค่ะพี่น้องผักของเรานี่จะเอาไปนึ่งก่อนเด้อค่ะนึ่งมาตากแดดไว้ค่ะ พี่น้องแต่ว่ามันเสียสาเสียเวลาพี่น้องก็เลยเอามาผัดให้เบิ่งเลยค่ะนี่ค่ะจะเอาท่อนแบบจะสีเลยค่ะยาวพอฝ่ามือเลยค่ะ พี่น้องเพราะว่าสันๆมันก็จะเปื่อยสิเละสิบ่แซ่บค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีเวลานะคะพี่น้องแนะนำว่าเอาไปนึ่งนึ่งแล้วตากแดดไปแดดหนึ่งด้วยค่ะ พี่น้องรับรองว่าต้มจับฉ่ายเฮานี่ผักเฮานี่สิคงที่สิบ่เปื่อยบ่เละค่ะพี่น้องสิแซ่บค่ะนะคะแต่ว่าพอเฮาเฮ็ดกินเฮ็ดอย่างมันชั่วโมงเร่งด่วนนะคะพี่น้องเฮาสมมุติมัวแต่บ่นึ่งแล้วพักไว้จังซั่นมันต้องใจเย็นอีหลีค่ะ พี่น้องแต่ว่าเฮ็ดแล้วรับรองว่าแซ่บค่ะใส่ลงไปนี่ค่ะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าผักสิยุบค่ะ น้ำมันบ่ต้องใส่อีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องเติมน้ำเอาก็ได้ค่ะเติมน้ำลงนะคะเพราะว่าเขาจะไปต้มใส่น้ำอยู่ค่ะเพราะว่าถ้าใส่น้ำมันหลายมันจะเคลือบผักมันจะมันเกินเกินไปแล้วก็สิบ่แซ่บค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องผัดไปเรื่อยๆจนกว่าผักเข้าสิยุบลงนะคะ นะคะ หอมกระเทียมนะคะค่ะพี่น้องค่ะแล้วเราก็ใส่หัวไชเท้าลงไปค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะขยับกล่องก่อน ใส่หัวไชเท้าลงไป เห็ดหูเอ่อเห็ดหอมสดเย้าก็มีอยู่ไหนแต่เย้าบ่ใส่เพราะว่ามื้อนี้สิเน้นแบบว่าธรรมชาติล้วนๆค่ะจะบ่เอากลิ่นเห็ดหอมใส่ลงไปนำค่ะพี่น้องเพราะว่าพี่น้องบางคนก็จะบ่มักกินมันเนาะค่ะ แต่สำหรับอยู่นี่เพิ่นมักอยู่แล้วค่ะพี่น้องก็จะเฮ็ดให้เบิ่งแบบสูตรง่ายๆสูตรบ้านๆที่เราสามารถ จับต้องได้อะค่ะ เอาละค่ะ พอเริ่มยุบส่ำนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนใส่หม้อค่ะ นี่ค่ะเปลี่ยนใส่หม้อไปเลยโอ๊ยโอ๊ยหนักหนัก อึ๊บ นี่ค่ะพี่น้องเอาให้เห็นแบบจ้าๆเลยค่ะ บ่มีอีหยังรับลมคมในค่ะ ป้ากระทะบักใหญ่หนึ่ง ยกแทบบ่ขึ้น นี่ค่ะแล้วเราก็ เปิดไฟค่ะ ปรับกล่องอีกหน่อยนึงนะคะพี่น้อง โอเคค่ะ เปิดไฟ แรง แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำลงไปพอท่วมค่ะพี่น้องส่วนไก่เนาะค่ะพี่น้องเคี่ยวผักจากสามสิบนาทีค่ะค่อยเติมไก่ลงไปแล้วก็ค่อยปรุงรสนะคะพี่น้องเพราะว่าผักเฮานี่ใส่ให้มันเปื่อยเนี่ยค่ะพี่น้องส่วนไก่นี่ย่อสบ่ให้เปื่อยปานใดเพราะว่ามันต้มแป๊บเดียวค่ะมันก็สะดุ้งไฟมันก็แบบ บ่อยากให้มันเปื่อยร่อนจนเห็นกระดูกอะค่ะพี่น้องเพราะว่าไก่มันเป็นอย่างที่สุกง่ายนะคะเอาละจ้ะได้ขออนุญาตเคี่ยวไปจักสามสิบนาทีพร้อมเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะ เอาละจ้ะหลังจากเคี่ยวผักมาได้สามสิบนาทีค่ะเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะไก่นี่ว่าท่านได้สุกดีด้วยจ้ะพี่น้องเอาแค่ ร่วนๆพอสะดุ้งไฟซื่อๆนะคะแล้วเราก็ปรุงรสค่ะ ขาดว่าได้ทุกคลิปทุกเมนูของเย่าเนี่ยต้องใส่ค่ะพี่น้องผงปรุงรส แบบว่าใส่แล้วน้ำซุปมันแบบว่ากลมกล่อมนะคะพี่น้องเฮาบ่ต้องใส่ชูรสก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวใส่ไปเลยยี่ห้อไหนก็ได้ที่มันลดราคาเอาง่ายๆ สำหรับบ้านเย้าเด้ ผู้อื่นอาจจะเน้นรสชาติค่ะ เย้าสื่อของเย้าเน้นไปเหลืองค่ะพี่น้อง ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนิดหน่อย เพราะว่าจะเน้นน้ำตาลทรายนะคะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บจะใส่พอปลาแหลมปลาแหลมค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ ความดำของซีอิ๊วนะคะ จะบ่ใส่เน้นดำปานใดนะคะพี่น้อง ให้ใส่เน้นแบบสีประมาณส่ำนี้ค่ะ แล้วก็ให้เปิดไฟอ่อนด้วยค่ะ ไฟกลางๆหรือไฟค่อยไปเลย แล้วก็อย่าปิดฝาหม้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันสิขุ่น พอเราเปิดไฟแห้งเอาฝางุ้มไว้ค่ะพี่น้อง รับรองว่าน้ำเฮาขุ่นบ่เป็นตากินค่ะเนาะค่ะสำหรับคนที่บ่ชอบคือเหย้าเนี่ย นี่ค่ะ แล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าผักจะเปื่อยได้ที่ แล้วก็จนกว่าไก่เฮาสิเปื่อยเนาะค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆแบบนี้ค่ะพี่น้อง ไฟกลางๆ พอลุ่มๆลุ่มๆค่ะ ไฟสิ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เอาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเคี่ยวไปจนกว่าจะได้ที่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ชิมรสเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าจับฉ่ายของเหย้าในสูตรของเหย้านี่จะเป็นหวานเค็มนะคะพี่น้อง เราจะมีความหอมของกระเทียมนะคะ แค่นั้นละค่ะ เพราะว่าเราไม่มีใบขึ้นช่ายค่ะนะคะ เอาละจ้ะ เคี่ยวไปเรื่อยจนเปื่อยแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเหย้าสิตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่ง เพราะว่าหลังจากนั้นบ่มีหยังแล้ว ปรุงรสแล้ว นอกจากเราจะเติมรสชาติเขาแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้อง จับฉ่ายเป็นเมนูที่ง่ายมาก แล้วก็แค่เสียเวลาในการเคี่ยวแค่นั้น สำหรับคนหนุ่มคนสาวคือพวกเฮาเฮานี่ เคี่ยวสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีก็พอค่ะ แต่ว่าสำหรับหมอนี่เฮ็ดให้คนเฒ่านะคะ เก้าสิบสองปีกินจำเป็นต้องเคี่ยวหนึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกรอบนึงจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องต้มจับฉ่ายค่ะ แสนอร่อยเลยค่ะพี่น้องเขาบอกว่ารสชาติมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องจะบ่เข้มข้นเกินไปค่ะ จะบ่เข้มโดดหวานโดดหรือว่าสีสันดำเนาะค่ะพี่น้องเคยที่เคยเฮ็ดมาเนาะค่ะพี่น้องจะเป็นประมาณนั้นเลยค่ะ แต่อันนี้จะออกรสอ่อนๆรสแบบอาหารจีนๆนะคะพี่น้องนะคะกำลังกลมกล่อมกำลังแซ่บค่ะพี่น้องเพราะว่าทุกอย่างจะบ่มีหยังโดดเลยค่ะ แล้วก็ผักค่ะพี่น้องเอาเท่าที่มีในบ้านค่ะมีอิหยังก็ใส่ไปบ่มีเต้าหู้ก็บ่ใส่ค่ะบ่มีขึ้นฉ่ายก็บ่ใส่ค่ะพี่น้องนะคะก็จะได้กวางตุ้งคะน้าผักกาดขาวกะหล่ำปีหัวไชเท้านะคะพี่น้องนี่ค่ะและเหตุผลที่ไก่ใส่ที่หลังค่ะพี่น้องเพราะไก่มันสุกเร็วนะคะนี่ค่ะจะเริ่มเปื่อยแล้วค่ะนะคะก็เคี่ยวที่หลังหมูค่ะเคี่ยวพักจากสามสิบนาทีแล้วเอาไก่ใส่ลงไปแล้วก็เคี่ยวต่อค่ะพี่น้องสำหรับคนมีแขวมีฟันดีๆก็บ่ต้องถึงหนึ่งชั่วโมงคือเหย้าเฮ็ดหรอกค่ะพี่น้องแต่อันนี้เฮ็ดให้ผู้เฒ่านะคะก็จำเป็นต้องหนึ่งชั่วโมงค่ะนี่ค่ะสีสันหน้าตารสชาติแซ่บค่ะพี่น้องต้มจับฉ่ายนี่เฮ็ดง่ายที่สุดค่ะพี่น้องแค่ใช้เวลาเคี่ยวแค่นั้นล่ะค่ะอย่างอื่นบ่มีหยังเลยค่ะพี่น้องเนาะค่ะปรุงรสให้ถูกปากค่ะเคล็ดลับความแซ่บด้วยค่ะถ้ามีน้ำตาลทรายแดงนะคะพี่น้องใส่ลงไปค่ะถ้าบ่มีบ่เป็นหยังน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำอ้อยจะแซ่บจะหอมนะคะพี่น้องอันนี้คือเคล็ดลับนะคะเอาละค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าพี่น้องทั้งสองช่องทางเนาะค่ะมาค่ะ บอกหลายพี่น้องก็สิรำคาญพี่น้องสิว่า พายกระติกข้าวมาถือจานข้าวมาค่ะพี่น้อง หรือเอาข้าวต้มมาก็ได้ค่ะต้มจับฉ่ายแล้วเรากำลังฮ้อนๆควนหวนๆค่ะมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะแซ่บๆจ้ะ